โยสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็มีอยู่กับน้องนายแล้วนะครับในเกมมาครั้งนั่นเอง
วู้
วันนี้ ปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใส
ยัง
เราได้ Frost Walker
เอ๊ะเป็นเอลซ่าแล้ว
เดี๋ยวซะแล้ว ไอตัวนั้นมันหายไปไหนวะเราลืมจับไปเลย คลิปนี้เรามีแผนว่าจะไปเดินทางไป อะไรนะ เดินทางไปหา Stronghold ซึ่ง ยากมากเลยแต่ว่า เฮ้ย ขอไอตัว Frost Walker หน่อย อันนั้นน่ะ เนี่ย ไอตัวข้างหลังน่ะ ไม่เอา อย่ามา อย่ามา
ไหนอ่ะฟอร์
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่
เฮ้ย แกได้ Frost Walker แล้ว7บวก5แล้วเหรอ7บวก5ได้12เกือบแล้วนะแก
ไหนอ่ะ
7บวก5ได้12แกต้อง trade อีก2เอ้ยนี่อีก2อัน แกมีไอ้นี่ book ไหม
มีแค่กระดาษ
เอากระดานมาหน่อย ถ้าแก อยาก trade ไหมแก อยากได้ Frost Walker ไหม
อยาก ขอ
อ่ะ Frost Walker เอาไป
เฮ้ย
ไป enchant นะจ๊ะ
โอเคจ้า
เราอยากได้ looting อ่ะ เราอยากได้แบบ ฮัลโหล
ไปละ
ฮัลโหล you หายไปไหน เนี่ยทำไมมันมาหาเราเนี่ย เราไม่ต้องการอะไรเลยเนี่ย
รองเท้ารองเท้า
ปลาหมึก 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 เร็วๆขายปลาหมึก
เอาลาพีสลาพีสหายไปไหนหมด
ได้17
ลาพีสอะเอง
ฮะ
เหลืออยู่46
เอา46ก็เหลือเยอะอยู่นะ
ไม่ตอนแรกมันเหลือเยอะเลยไม่เหรอ
ไม่รู้ ทำไมมันเทรดยากจังวะ looting เนี่ย แค่ looting เอง
อืม
ที่บ้านมี Emerald ไหม
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตัวไหนตัวไอตัวแบบตัวอื่นเทรด Emerald ได้ง่ายกว่าปะ ใช่ไหม เหมือนแบบ potato อ่ะ
ใช่เทรด อืมมันเทรดง่ายกว่า
เนี่ย potato ต้องเอา potato คลิปนี้ trade คลิปนี้ trade อย่างเดียว แล้วคลิปหน้าก็ไป
ไป
เอาให้พร้อมจะได้ไปเร็ว
แล้วนี่ลาพีสอยู่นี่
ๆ lapis เต็ม
ว่ามันหายไปไหนหมด
แก จะ
อืม
potato จะหมดบ้าน
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ไหนอะ potato
ไปหาที่ฟาร์มเอา
ที่ฟาร์มที่ฟาร์ม ไหน
ก็ใส่ไว้แล้วนี่ในกล่องฟาร์มอ่ะ
ทำไมมันเข้าไปก็ใช่ไงจะเอาออกมาหมดเลย นะ อ่ะต้องการ pumpkin เรื่องมากจังวะ
ใคร อันเนี้ยเหรอ
วิลเลเจอร์ จะเอาอะไรดีๆก็ไม่เอา
เนี่ยมันฝรั่งทอด
แก pumpkin จะหมดบ้านแล้วแต่ pumpkin เอาไปทำอะไรวะ pumpkin ไม่ทำอาหารได้นะแต่มันก็แบบ ก็ไม่แคร์ไม่สนใจ
แต่เองบอกว่าจะเอาไว้นี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ทำไปแล้วไง7 อันอะ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
อืม
มันก็เอาไป trade
โอ้นี่ไง lapis มีอยู่เอ้ยไม่ใช่
เอ้า
เอมโมโล
ไม่อยาก trade ด้วยแล้ว
มีอยู่สองอันที่บ้าน
โอ้โห เรื่องมากเนาะพวกเนี้ย
โคอ่ะโคเอามาแพ็คหนึ่งเอาไหม ทำท็อต
พวกนี้มันเรื่องมากกว่า เฮ้ยได้36อันแล้วนี่
อะไรอ่ะ
ฉันได้ emerald 36อันแล้วนี่
โอ้โห รวย
รวย
รวยจัด
เอาแสดงว่าได้ looting แล้ว อยากได้ looting จะได้ไปฆ่า
เองเอาเพชรมาทำอันนี้นะรองเท้าน่ะ
รองเท้าเพชร
เออขอ
ซินเดอเรลล่าป่ะนะซินเดอเรลล่า
เออรองเท้าแก้ว
โอ้ยโทษโทษชิบหายแล้วไปตี villager เดี๋ยว
สมน้ำหน้า อันนี้ไง lapis อยู่นี่เพียบเลย
โอ้โห
ไอ้ที่นู่นอ่ะทำไมไม่ใส่ไว้วะ <laughs> อยู่ 46 อัน
ลืมลืมลืมขี้เกียจ ใส่ไปทำไมวะ เราจะ craft anvil ฮันนะ diamond sword เราจะเขียนมันอะไรดี ต้องมีตัว L แล้วก็ตัวสีฟ้า เว้ย แล้วก็ตัว K ด้วย
ทำไมอ่ะ
diamond เดี๋ยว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 สีอะไรดีสี
ชมพู
เอ้ยยา ตัว L แล้วก็ตัวอยากได้สีเหลือง เฮ้ย อยากได้สีเหลือง สีเหลืองมีไหม ไม่เอานี่สีส้ม ไม่เอาอ่ะสีดำตัว C ตัว V ตัว B ตัว N ตัว N อะไรตัว M เอาไม่โหลดมาเลย
เองมันใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมเนี่ย
นี่
มันเปลี่ยนชื่อได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนชื่อได้
เฮ้ยตัวอะไรวะ เอ็งกุ้งวะเนี่ย
ฮะ
เหมือนกุ้งเลย ตัวอะไร
ปัดเข้าปากกู
ตัวอะไรอ่ะ
ยุง
ไม่
ยุงยุงบ้านกูเป็นอย่างนี้
มันตัวสีใสนะ สีใสอะเหมือนกุ้งเลย
กุ้งเต้นเหรอ
เหมือนกุ้งเลยตัวเล็กๆอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ย
ปัดเข้าปากกูทำไม อย่าว่าอย่างนี้
มันจะเข้าหูปะวะ
diamond ฉันคาว่าอย่างนี้แล้วกัน นี่ดาบฉัน
เองอ่ะ
diamond
เอ้า เนี่ย เห็นไหม
ฟอร์ดวอลเกอร์อ่ะแกลองไปเดินตรงน้ำ ลองใส่แล้วไปเดินตรงน้ำ โอ้ยแหลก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 
เริ่มแล้ว
อย่าลืมเอาอาหารไปบล็อกต่อตัวน้ำกับเตียง
เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวเดี๋ยวขออันนี้ ดาบก่อน
ของเราเยอะมากเลยของที่ไม่ต้องการอ่ะ มีดอกไม้เอาไปทำไม
เอ้อันนี้ดีไหม
นะ สมัย ดีอยู่นะ
คือ
จำไม่ได้แล้วเราก็มีสมัยสองแต่ว่า
อันเนี้ย
มันก็น่าจะนะ Bane of Arthropods นี้ก็ไม่รู้แหละ
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้ enchant มันเยอะอะ Bane of Arthropods คืออะไรก็ไม่รู้
นี่
ไหน sharpness อันนี้ตีได้แบบ ได้เยอะขึ้น
เอา
ตีได้แรงขึ้น
โอเค
ได้แรงขึ้นแบบ2เท่า ตีได้แบบ
อืม
หัวใจลดลงไปเลย เยอะมาก
ตีเองได้ป่ะ
ไม่ได้ แกลองมาตีลูกวัว ตีครั้งเดียวตายแล้วมึง
จริงป่ะ เดี๋ยวแหลกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นตัวเองอีกคนนึงอยู่ใน
นี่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 มาตีตรงนี้
นี่ตีหมูด้วยไม่เห็นได้อะไรเลย มันอยู่
แหลก
อ๋อเนี่ย
แหลก
อันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ
ช่วยอยู่นะเนี่ยเห็นไหม2ครั้งตาย
มันทำอะไร สาม
ไปเดินไปเดินบนน้ำไปเดินบนน้ำ
เดินบนน้ำในฟาร์มได้ป่ะ
น้ำในฟาร์มไม่ได้ <laughs> อย่าน้ำในฟาร์ม แกเดินใกล้ฟาร์มไม่ได้ แกนะ
อยู่นี่
อ๋อ นู่นนู่นนู่น ไม่เห็นอ่ะ มันแหลกเกินไปอ่ะ
ดู ท่าเรือเราดิ
ไหนดูเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งมาก่อน ดูคนดูก่อน ให้คนดูดู
โอเค เปลี่ยนละ
กินก่อนกินก่อนเอา 3 2 1
เอายังเอ้ย อยู่น้ำแข็งวู้ let it go อ้าว
อู
Let it go
้ Let it go จมน้ำตาย
เอาจมน้ำ
น้ำแข็งละลายแล้ว
Let it go Let it go นี่มันไง
อันเนาะ แหลกมากเลย
สวย
มองอะไรไม่เห็นเลย
ชิงมาก
มาเร็วๆ เพื่ออะไรอ่ะ
เออ เองมันไม่ลดด้วย
เข้าไปใน The End แล้วจะทำอะไรได้
<laughs>
เข้าไปใน The End ถ้าแกโดนแบบ ปิ้วลงไป Ender Dragon พาขึ้นไปบนสวรรค์แล้วมันแล้วแกก็ตกลงมาแกต้องใส่
มันไม่ช่วยอะไรเลย
แกต้องแบบ เอาน้ำ water crush อะแล้วแกแบบ <laughs> แกใส่เนี้ยน้ำก็แข็งเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็ตาย
ใส่รองเท้ายิ่งอยู่ <laughs> เออ
อาขก
ฮะ
อาขก
นี่ไงหมู่บ้านอาโขกแล้วก็ตรงนู้นหมู่บ้านอาเก็บ
ไม่อาขกนี้ท่าอาขก
ท่าเหรอ
ท่าอาขกท่าเรืออาขก
ท่าเรืออาโขกทำไมไม่เอาเป็นหมู่บ้านล่ะ
ไหนอ่ะ
อันนี้มันทั้งหมู่บ้านใหญ่ในนี้ หมู่บ้านใหญ่ก็คือหมู่บ้านอาโขก
ไม่อาขกอ่ะ มาทำนาเรือตรงนี้ อาขกเป็นชาวเรือเป็น fisherman เห็นป่ะอาขกอ่ะ แต่อาขกตายไปแล้วเพราะนานไปแล้ว เพราะว่าโดนซอมบี้กินโดนเข้าไปใน iron farm
เดี๋ยวไออาโขกคือใครนะ
อาขก ไม่รู้
ผู้ก่อตั้งคือเราเอง อาโขกคือ
อ่ะทำไมมันเข้า เป็น minecart ใครวาง minecart แล้วไม่เก็บ มันออกมาได้ไงก่อน
เองไง
อะไรอ่ะฉันเก็บตลอด ทำไมมันเข้าไปมันไม่นอน
นี่ไง อาเข็บไออาโขกอะอาโขกกับ อาอะไรนะ
พร้อมยัง คุณ
ยังไม่มี ไม่มีอันเนี่ย
ได้ looting กับ smite อ่ะ
ใยแมงมุม
ฉันอยากได้ sharpness บ้าง
ชาวเน็ตมันทำยังไงนะลืมมาละ
มันต้อง trade อ่ะ อยากได้ sharpness ตื่นมาหน่อย แกนอน แกนอน แกนอนให้มันตอนเช้า จะได้ trade คลิปนี้
อ่า
trade กับ villager อย่างเดียวเลย เอาประมาณ 20 นาที เพราะว่าคลิปปกติก็นาน 20 นาที แต่ว่าถ้าไม่หมดก็ trade ไปเรื่อยๆ trade ไปเรื่อยๆ trade ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง1ชั่วโมง เพราะว่าคลิปนานสุดก็1ชั่วโมง
อืม
คลิปนานสุดของเราเป็นคลิปสร้าง iron farm เว้ย
อืม
นรกแตก เฮ้ยใครมาเนี้ย ใครมาหาหน่อย ฉันขุดไอ้นี้ไปนึง
นี่สองทีตายครับ
ฉันจะ reset trade ฉันจะทำให้แบบได้ enchant ใหม่ เร็วๆ
ปึ๊บ
ใครไม่มีงานทำมาหางานหน่อย
เราเอง
เฮ้ย ใครไม่มีงานอย่ามานอนบนพื้นตอนเช้าแล้วมานอนบนพื้นทำไม
มันพวกนี้มัน
ไอ้พวกนี้มันเลวร้าย
บ้า เออ
ไหนดูซิ Silk Touch เอา Silk Touch ไหม
เป็นยังไง
เป็น ขุดอะไรก็ได้เลย ขุดแบบมันขุด
เอา
เอาบน pickaxe ก็เหมือนขุดหินก็ได้หิน
เอาขอ
เพื่ออะไรวะ มัน
<laughs> อยากได้
ถ้าขุดน้ำแข็งก็ไม่แตกไง ขุดน้ำแข็งก็ไม่แตก ขุดน้ำกระจกก็ไม่แตก
เอามาเอามาขอ เอ็งเอาปะ
มันเด้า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 อะไรกูเนี่ย ข้างหลัง มันเป็นอะไรวะไอ้
เอ็ง
villager มันแบบหื่นกามมาก
โอ้ยโอเค
เร็วๆ พวก villager
เฮ้ยเอ็งอันเนี้ย เอ็งไปค่ายแมงมุมมา เพียบเลย
น่าจะ ของนะไม่รู้มาจากไหนแล้วน่ะ เร็วๆ trade หน่อย ไหนใครเป็นใคร trade อะไรได้ looting นะ looting หลายรอบแล้ว อันนี้อะไร Frost Walker ฝนตก ฮัลโหล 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 แอบฝนกันหมดเลย แอบฝนกันหมดเลย ใครก็ได้อะขอร้อง
โอ้ย
มีอะไร trade ดีๆไหม
แหลกจัดเลยฝนตกอ่ะ
เออ เกลียดการเป็นมีฝนมากเลย ปิดฝนไหม
ปิด
ไม่เอาอ่ะ มัน hack อะ ไม่อยาก hacker hacking
โก้
เร็วๆ ใครเป็น ไอ้นี้บ้าง ขอหน่อย มีใครสักคนไหมน่ะที่ไม่มีงานไปทำงาน
อันไหน
อยากได้ของอยากได้ sharpness อะกูจะได้ค่ายด้วยแต่ก้อนง่าย
ไปฟาร์มเบลแป๊บหนึ่งนะ
ๆมันเป็นอะไรวะพวกนี้อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องทำอะไร
ทำไม
ฉันต้องมาทำไอ้ trade villager ไอ้ villager trade อะ
อืม
trading อะ
อ๋อ
trading hall
เอาเลย
รู้แล้ว
เดี๋ยวไปตกปลาก่อน
รู้แล้ว
อะไรวะ
คลิปนี้ทำ trading hall
คือ
งั้นฉันทำอย่างนี้ อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ ขุดลงไป
ตกปลา โอ้ยแหลก
โอเค ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็เอาแบบ villager ไป เราลาก villager ด้วยเชือกได้ไหมหรือว่าเราทำอะไรได้
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
เอ้าทำไมอ่ะ เอา villager ออกมาได้ไหม เอา villager ออกมาได้นะ
เองมือซ้ายนี่มันถือของอย่างอื่นได้ปะ
มือซ้ายไม่ได้มั้ง น่าจะแค่แบบใน PC อย่างเดียว เร็วๆ ใครก็ได้ขอคนนึง ขอคนนึงไปหน่อย ไปตรงเนี้ย ไปตรงเนี้ยแล้วไม่ก็ไม่กลับมา ไม่เอา ไม่เอา เดินไป เดินไป เดินไปข้างนอก เดินไปข้างนอก อยู่ห้ามมาข้างใน เดินไป เดินไป โอเค ดีมากเลยจ้า อ้าว คุณนั้นมันกล้า คุณมันกล้ามาก คุณกล้ามากนะ
อืม
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ถ้ากล้าก็โดนเลย เฮ้ย มันจะหนี มันจะหนี
หนีไปไหน
มันจะหนีมันจะหนี มันจะหนีขึ้นไปบนราง
ยังกลับหมู่บ้าน
มันจะอยากกลับหมู่บ้าน เดี๋ยวต้องมีเตียงแล้วล่ะ ต้องขุดเตียง เตียง ขอเตียงหน่อย You eat my new slave มันเป็นทาสของฉัน เฮ้ย ไปไหนวะ เอามันกลับอ่ะ มันกลับได้ นี่ไง มันกลับได้
กลับหมู่บ้านนะ
แกมันโดนแน่ แกมันโดนแน่ ทำไมมันยากขนาดเนี้ย ทำไมเราไม่อยากทำอย่างนี้เลย มีรางรถไฟปะ
มี
ไหนมันอ่ะ
7อันอยู่ตรงกล่องอะ
ตรงกล่องเหรอ ทำไมไม่มีรางเหลือวะบ้างเลย จะทำงานทำการก็ไม่ได้ ฉันขอขุดมาทางนี้แล้วกัน เนี่ยไอ้พวกเนี้ย จะขุดไปข้างหลัง
เฮ้ยกดผิดอีกโอ้
เฮ้ย หมู มีหมูอยู่ข้างหลัง
หรือว่าเจอหมูยักษ์
มีหมูอยู่ข้างหลัง ใครขุดจับหมูไว้ เดี๋ยวนะ
อยากเจอแกะสีฟ้าว่ะ
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้
นี่ไงเจอหลุมละ หลุมรัก เจอหลุมรัก
โอ้ ย
อะไรวะ แกทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ปลายากที่เป๋ง
มาตกปลาเหรอ
อืม
แกจะเทรดวิลเลเจอร์
ตกปลาเก็บเลเวล
ไปเร็วๆนะจ๊ะ ใครก็ได้เข้าไปหน่อย ไม่เอาหมู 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 หมูอย่าเข้าไป หมูเข้าไปทำไม
เนี่ยเองตกปลาไม่เป็นอ่ะ จำไม่ได้ต้องตกปลาไง
น้าหมูอ่ะ น้าวัว แป๊บนึงนะแป๊บนึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อะไรวะ
โอ้ ทะเลแสนงาม
ฟ้าสีครามสดใส
ฉันเกลียดการตัดต่อคลิปมากเลย การ render คลิปเนี่ยมันยากจริงๆ
โอ้ยมันแหลกอ่ะ เองตกปลาให้หน่อย
ไม่เอา
จำไม่ได้มันตกปลาไง
อ้าว ได้ไง
จำไม่ได้ พอมันมาถึงพอกดแล้วมันไม่ได้ตัวปลา
สกูบี้ดูบี้ดู where are you
เนี่ยเห็นไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอยากมากเลยใช่ไหม
เออจำไม่ได้มันตกปลาไง
ถ้าแกเจอฟองแกก็ เอามันมาเลย ขอโดกูสโตนหน่อยนะ
ไม่
ขอโดกูสโตนมันหนึ่ง
มันต้องรอให้เบ็ดมันไอ้นี่ลงไปเหรอ
ต้องรอ ให้ฟองมันมาถึงเบ็ดเรา
พอฟองมาถึงแล้วก็ไอ้นี่เลยเหรอ
เออ
แล้วถ้าไอ้นี่มันตกลงไปข้างในอะ ลงตกลงไปในน้ำ
ถ้ามีฟองก็เอา มันถ้ามีแบบดิ้งดิ้งดิ้ง มีฟองก็เอา แต่ฝนมันดูยากมากเลย เพราะมันเดียวกันกับฟอง มันเดียวกันกับฟอง เข้ามาหน่อยวิลเลเจอร์ ใครก็ได้วิลเลเจอร์คนหนึ่งอะ ใครก็ได้ขอร้อง ขอเข้าไป เออ ขอเข้าไปแล้วอยากกลับมา ขอเข้าไปแล้วอยากกลับมา ไม่เอาไก่ ไก่เข้าไปทำไม ทำไมไอ้พวกนี้มันเข้าไปวะ ชอบเข้าไปมากเลยใช่ไหม
ไปตกปลาในทะเลแล้วตกปลาในฟาร์มข้าวดีกว่า
เนี่ยมันชอบเข้าไปได้ไหมอ่ะ ทำไมมันชอบเข้าไป
ไม่รู้ สงสัยมันแอบ
อย่าเข้าไปไอ้หำ เข้าไปหน่อย ลูติ้งอ่ะ Emerald 5 อัน เข้าไปนะคะ เข้าไปนะฮะ เข้าไปนะฮะ
อื
ไม่เอา
ม
ทำไมมันหนีอ่ะ มันเป็นไรวะ ไม่ให้
มันตกใจหน้าเอง
ไม่เอา no
เปลือกหอย
no นะ you go in you don't come out เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย แกมันไม่ มัน villager มันไอ้นี้เว้ย มันฉลาดมาก
อืม
กูปิดฝนก่อนได้ไหม
บิดเลย
ปิดแม่ง ไอ้ villager ไม่งั้นมันจะไม่ยอมเว้ย เข้าไปหน่อยขอ
เอ้าตาย
นะ ขอนะ ขอนะแม่ ขอนะ ขอคนนี้ ขอคนนี้ คนนี้มัน ไอ้คนนี้เชื่อถือได้ ไม่เอาอ่ะ อะไรวะ ทำไมเรามีของเยอะมากเลย
โอ้ยตกปลายากชิบเองเลย
เอาเชือก เราผูกเชือกมัดไม่ได้อ่ะ เข้าไปนะฮะ เข้าไปนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ ไม่ได้มีแรงจูงใจจะมาแบบ มาทำอย่างนี้เลย แต่ว่าขอโทษนะฮะ คุณไม่มีทางกลับมาแล้วฮะ ลาก่อน
ตกได้ เองขยับไปอีกดิมันจะตกโต๊ะอยู่แล้วนะ
ลาก่อน ตกโต๊ะอะไรวะ
เออ ตกที่นอน
ลาก่อนนะ
ตกเก้าอี้
ไม่ต้อง
เนี่ยได้ยิน
โอ้ย การขยับวิลเลเจอร์นี่มันยากจริงๆ
เอารถไฟมาให้มันนั่ง
ขี้เกียจต้องมาสร้างอีกนะ กูไม่อยากสร้างรถไฟอีกแล้วเนี่ย กูต้องมาสร้าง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 อยู่พวกเนี้ยรถไฟคือ everything เลยใช่ไหม
Everything จริงกันไปโย
อันนะ ยูมันฉลาดมากเลยอ่ะ กูไม่ให้มึงไป ขยับไปแล้วมึงจะรู้สึก ไม่เอา ไม่เอาฮะ ไม่เอาฮะ ขยับไปแล้วมึงจะรู้สึก ขยับไปแล้วมึงจะรู้สึก
หัวร้อนแล้วนายหัวร้อน
ขยับไปแล้วมึงจะรู้สึก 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 อะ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 
อะไรวะ
โดนแน่ โดนแน่
คอขี้เกียจแล้ว
นี่ นี่เลย fisherman
เองดูตกปลามาตั้งนาน ได้แค่สี่ตัว ได้แค่สี่ตัว
ฉันขุดทุกอย่างเลยแล้วกัน
เองถ้าทำฟาร์มนี่ได้เวลไหม
ทำฟาร์มอะไรอ่ะ
ขุดฟาร์มอะแล้วได้เวลปะ
ขุดฟาร์มเลย
ฟาร์มข้าว
ไม่รู้แกไปดูขุดดิสิ ออกเตียงก่อน
วันนี้นอนไหมเนี่ยจะนอนไหมเนี่ย
ฉันต้องเอามันห่างจากไอ้พวกวิลเลเจอร์ไม่งั้นมันจะไม่เอาโดนมันจะไม่เอาเตียง เปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนตัวเองให้หน่อย ฆ่าแมวแม่ง แกฉันฆ่าแมว
ฆ่าทำไมอ่ะ
มันกวนตีนอ่ะมันไม่ยอมไปเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนตัวหน่อยอยากได้ knockback ดีๆ ฉันต้องถลายเตียงใช่ไหม ได้ ถ้าฉันถลายเตียงมันจะมีคนออกไหม ออกได้ไหม
ไม่รู้ เอ้าดินหาย
คงออกไม่ได้ ถลายเตียงแล้วนะ
โอ้ ตายแล้วฟาร์มตายแล้ว ที่พรวนดินอยู่ในกล่องว่านาย
เฮ้ยแกฉันถลายเตียง
ฮะ ที่พรวนดินอะอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เอ็งมันมีลูกเพิ่มเหรอ มันเริ่มแหลกอีกแล้ว
ไหนดูสิ นอนสิคุณ จะนอนก็นอน ทำไมนี้มันไม่อยากนอนเลยอ่ะ คุณเป็นจิตวิญญาณให้หน่อย น่ะมันไม่มีคนนอนเลยพวกน่ะ เตียงพวกน่ะ
เออเอาเตียงมาไหน
เอาเตียงออกไปดิ ดูดิมันจะนอนไหมเตียงน่ะ
ทำไมมันเข้าไปอยู่ข้างในวะ
มันโกรธอ่ะ ก็จะเอาให้มันนี้ไง shading โอ้โห วิดีโอ27 นาที ได้ไหม
พอยัง
คิดว่าพอยัง sharpness เนี่ย การทำ sharpness ยาก มันยากเพราะนี้แหละมันไม่ยากเพราะอย่างอื่นแล้ว
ปิดคลิป
ปิดคลิปนะ
อืม
แล้วก็ไป The End เลยมั้ย
ไปดีเอเลยเหรอ
เออ
ได้ไปดี
โอเค กดทุกอย่างยกเว้นกด unsubscribe กับกด dislike <laughs> กดทุกเราทำอย่างนี้ดีกว่า กดทุกอย่างยกเว้นกด unsubscribe กับ dislike
กดให้หมดกดให้หมด
กดให้หมดกดดาวน์โหลด กดแชร์ กดอัปโหลด
โอ้โห จะเกินแล้วฮะ
กด bye bye